เวลาเราพูดถึงการรักตัวเองครับ หลายๆคนอาจจะนึกถึงว่า เอ๊ะ ไปทริปต่างประเทศไหม ซื้อของให้ตัวเองช้อปปิ้งเป็นรางวัลให้ตัวเอง หรือซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งให้ตัวเองหรือเปล่าใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่ามันมีอีกแนวคิดหนึ่งนะครับที่สามารถแสดงความรักให้กับตัวเองได้เหมือนกัน นั่นก็คือแนวคิด Pay yourself นะครับ หรือการจ่ายให้ตัวเองเนี่ย มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันที่แสดงความรักถึงตัวเองในอนาคตได้นะครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับ พอดแคสต์ด้านการเงินการลงทุนที่จะช่วยทำให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามีนัดเจอกันใน Wealth Wisdom Podcast ทุกวันอาทิตย์ หกโมงเย็นแบบนี้นะครับ สามารถรับชมรับฟังได้ผ่าน Facebook YouTube Guru Living ครับ หรือรับฟังได้ผ่านทาง SoundCloud Apple Podcast หรือว่า Spotify นะครับ รับชมรับฟังผ่านช่องทางไหน ผมฝากกดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดพอดแคสต์ดีๆทุกสัปดาห์ครับ หลักการจ่ายให้ตัวเองก่อนหรือว่า Pay Yourself First เนี่ยครับ จริงๆเราคุยกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเนาะสำหรับคนที่อยากจะเก็บเงินให้ได้เนี่ย อยากจะให้ทุกคนลองเริ่มมาทำกัน จริงๆหลักการสำคัญของเรื่องนี้มันไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนเลยครับ ก็คือเปลี่ยนรูปแบบการใช้เงินของเราครับ โดยปกติเนี่ยเวลาเรามีเงินเข้ามาใช่ไหมครับ เราก็จะกินอยู่ใช้จ่ายจ่ายหนี้บัตรจ่ายหนี้นู่นนี่นั่นนะครับ พอสุดท้ายแล้วสิ้นเดือนเหลือเท่าไหร่เราค่อยเอาไปเก็บใช่ไหมครับ แต่ปัญหาก็คือการทำแบบนี้โดยส่วนมากแล้วเราจะไม่ได้เก็บถูกต้องไหมฮะ เพราะว่าแต่ละเดือนมันก็มีเรื่องที่ต้องใช้เงินใช้จ่ายอะไรมันเยอะแยะไปหมดครับ สุดท้ายเงินที่ตั้งใจจะเก็บมันก็ไม่ได้เก็บสักทีนะครับ ดังนั้นไอ้หลักการ pay yourself first เนี่ยก็คือการปรับสมการใหม่เป็นว่าเฮ้ยวันไหนที่รายได้คุณเข้ามานะ คุณเลือกที่จะจ่ายเงินบางส่วนให้ตัวเองก่อน แล้วค่อยเอาเงินส่วนที่เหลือหลังจากเก็บเงินแล้วอะครับไปใช้จ่ายเนี่ยแหละครับหลักการมันไม่ได้มีอะไรครับ ซึ่งเราก็พูดกันมาบ่อยครั้งแล้ว แต่ในคอนเทนต์นะครับผมอยากชวนคุยเรื่องที่ว่าไอ้การจ่ายให้ตัวเองก่อนเนี่ยหลายหลายคนยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นการแสดงความรักให้กับตัวเองเหมือนกันนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่เราอดทนอดออมวันนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการเบียดเบียดเบียนความสุขณปัจจุบันของเราเหลือเกินนะครับ มันรู้สึกมันน่าจะเป็นเรื่องที่เออมันเหมือนทำร้ายตัวเองเนาะว่าโอ้แทนที่จะได้ไปเที่ยวแทนที่ได้เอาเงินไปกินเอาไปช้อปปิ้งต้องมาเก็บต้องอะไรทุกเดือนว่ายแล้วจะมีความสุขได้อย่างไรนะครับ คือสิ่งที่เราอดทนตั้งหน้าตั้งตาทำวันนี้เนี่ยเราทำเพื่อตัวเราในอนาคตนะครับ สุดท้ายแล้วทุกคนจะต้องเติบโตขึ้นจะต้องมีอายุที่มากขึ้นการเก็บหอมรอมริบตั้งแต่วันนี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการแสดงความรักให้กับตัวเองในอนาคต ซึ่งผมว่าเฮ้ยแนวคิดนี้น่าสนใจนะครับ จริงๆแล้วคนที่อดทนเก็บออมในวันนี้เนี่ยมันคือคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองในอนาคตด้วยนะ เพราะรู้สึกว่าเราไม่อยากให้ตัวเราในอนาคตลำบาก เราไม่อยากให้ตัวเราในอนาคตจะต้องมาเจอกับปัญหาที่ว่าไม่มีเงินใช้ มีเงินไม่พอต้องมาลำบากลูกหลานอะไรพวกนี้ อันนี้อาจจะเป็นอีกมุมที่เราอาจจะมองได้นะครับ นอกจากการเรียกว่าซื้อของมาเติมเต็มชีวิตเรา หรือว่าเป็นการช้อปปิ้งอะไรพวกนี้ไอ้พวกนั้นไม่ได้บอกว่าไม่ดีครับทำได้มันเพิ่มความสุขระหว่างทางเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไอ้เรื่อง Pay Yourself First เนี่ยผมว่ามันก็เป็นอีกประเด็นสำคัญที่เราสามารถหยิบยกขึ้นมาทำได้เพื่อตัวเราเองนั่นแหละ จริงๆมีคนมาปรึกษาผมเยอะนะครับ เรื่องที่ว่าการเก็บเงินเนี่ยเขารู้สึกมีปัญหาครับว่ามันเก็บเงินไม่เคยได้เลยอะวันนี้เขารายได้สูงแล้วนะครับลูกเพจท่านนี้ที่มาปรึกษานะครับรายได้สูงมากๆแล้วนะครับเป็นพนักงานเอกชนบริษัทใหญ่มากนะครับพูดชื่อไปก็รู้จักแน่นอนนะครับรู้จักบริษัทนะครับไม่ได้รู้จักชื่อเขานะฮะ รายได้ก็เกือบแสนเนาะเกือบเกือบแสนก็ประมาณเซว่าประมาณ แปดเก้าหมื่นอะไรพวกนี้แต่ปัญหาของเขาคือเงินไม่เคยพอเลย เงินไม่เคยพอใช้เลยอะครับคือใช้เรียกว่าใช้เรียกว่าตึงมากๆเดือนชนเดือนตลอดพอสิ้นเดือนก็ไม่เหลือเงินจะเก็บจะไปลงทุนก็เลยมาระบายให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเกิดเรื่องราวพวกนี้นะครับจริงๆเราก็ลองแนะนำง่ายๆแบบที่เราเล่าให้ทุกคนฟังไปครับว่าคุณลองปรับนิดเดียวนะครับลองลองมาเก็บก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมชอบพูดว่าเงินอ่ะมันมีที่ไปของมันเสมอเหมือนน้ำเงินเหมือนน้ำอะครับพอมันไม่ได้จัดการหรือไม่ได้เก็บไว้ก่อนอะสุดท้ายมันจะมีที่ไปของมันเสมอและการเก็บอะครับเก็บแยกไปเลยนะไม่ใช่เอาไปเก็บแบบรวมๆกันไว้ให้มันใช้ง่ายๆอย่างเงี้ยโอ้ลำบากคือแยกไปเลยแยกบัญชีไปเลยให้มันรู้เลยว่าไอ้บัญชีเนี้ยอยู่ห้ามใช้มันเป็นบัญชีเก็บเพื่อตัวเราในอนาคตแบบนี้ครับคือหลังจากพี่คนนี้ลองทำดูสักประมาณหกเดือนก็เห็นว่าเฮ้ย จริงๆมันทำได้นี่หว่าถูกไหมครับเรื่องง่ายๆอ่ะลองเอากลับไปทำอ้าวตอนแรกก็นึกว่ามันไม่มีอะไรแต่พอทำจริงเฮ้ยทำได้ว่ะจากคนที่ทำงานมาหลายสิบปีนะครับไม่มีเงินเก็บกลับกลายเป็นว่าวันนี้มีเงินเก็บแล้วและปัจจุบันนี้นะครับเงินสำรองเขาก็เลยระดับที่เขาตั้งใจไว้ตอนแรกแล้วเขารู้สึกมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เขามีความเรียกว่ามีความสุขมีความมั่นใจที่จะ ใช้ชีวิตในแต่ละวันมากขึ้นเนื่องจากนี่แหละครับเขาได้ฝึกนิสัยเล็กๆโดยการเก็บให้ตัวเองก่อนทุกๆเดือนต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับมันมีความลับอย่างนึงที่อยากจะบอกนะครับว่า หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหเก็บเงินแค่นี้มันจะไป จะไปมีเอฟเฟกต์อะไรกับชีวิตถูกไหมครับเก็บเงินแค่เดือนละพันห้าร้อยบาท อย่าไปดูถูกเงินจำนวนพวกนั้นนะครับเงินถึงแม้มันจะไม่เยอะ แต่มันคืออะไรรู้ไหมครับมันคือความมั่นใจ มันคือกำลังใจที่มันจะค่อยๆสะสมสะสมขึ้นคนที่ไม่เคยเก็บเงินได้จะไม่มี feeling พวกนี้หรอกครับว่าการมีเงินเย็นๆอยู่ในบัญชีเงินที่เราก็รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นเงินในอนาคตเราจะไม่ยุ่งกับมันหรือเราจะไม่ถอนมันออกมาระหว่างทางเนี่ยการมีเงินพวกนั้นไว้มันมันอุ่นใจขนาดไหนและมันภาคภูมิใจขนาดไหน ต้องเป็นคนที่เคยเก็บเคยออมได้แล้วเท่านั้นครับถึงจะมีความรู้สึกอะไรพวกนี้ ทุกคนเห็นด้วยไหมครับคนที่เก็บเงินด้วยเห็นด้วยกับผมไหมครับอ่าผมมั่นใจมากๆว่าคนที่เก็บเงินได้ถึงระดับหนึ่งไม่ว่าจะแสนหนึ่งเก็บได้หกเดือนหรือล้านหนึ่งอย่างเงี้ยจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจอยู่ในตัวเองซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นโมเมนตัมทำให้คุณทำต่อเรื่อยๆแน่นอน เดือนแรกๆคุณอาจจะเก็บแค่แบบขั้นต่ำเนาะพันสองพันสามพันแต่พอคุณเห็นเงินในบัญชีมันโตขึ้นอะสมองมันจะไปสั่งการบอกว่าเฮ้ยทำยังไงวะให้เก็บได้มากขึ้น ต้องทำแบบไหนถึงจะเก็บได้มากขึ้น ต้องไปลดค่าใช้จ่ายส่วนไหนถึงจะเก็บได้มากขึ้น และพอทำต่อไปเรื่อยๆครับมันเป็น snowball effect อะครับมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่เชื่อลองไปทำดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ได้คิดไปเอง ไม่ได้เพ้อเจ้อไปเองนะครับ แต่ทุกคนที่ผ่านเส้นทางนี้ ล้วนมี feeling แบบนี้ทั้งนั้น ถ้าคนยังไม่เคยเก็บเงินรับรองได้เลยว่ายังไม่มี feel นี้ ซึ่งโอเคถึงจะรู้ว่าการเก็บให้ตัวเองก่อนมันเป็นเรื่องดี แต่ก็ต้องยืนยันตรงนี้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะทำได้ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเออมันก็ลำบากเนาะแต่ละเดือนมันก็มีเรื่องราวมากมาย ซึ่งโอเคผมก็แนะนำเหมือนเดิมครับ มีวิธีง่ายๆที่เอาไปทำได้คือหนึ่งนะครับลองปรับการเก็บพวกนี้ให้เป็น automatic ใช้ system เข้ามาใช้ระบบเข้ามาช่วยเราเก็บนะครับ เช่น การตัดบัญชีอัตโนมัติเลย เช่นว่าวันนี้เงินเดือนเราเข้ามาทุกวันที่ สามสิบ ถูกต้องไหมครับ เราก็ตั้งเวลาไว้เลยครับวันที่ สามสิบ ช่วงเย็นๆหลังจากเงินเดือนเข้าเนี่ยให้มันโอนออกไปบัญชีเงินเก็บเราอัตโนมัติเลยตั้งค่าได้เนาะเดี๋ยวนี้มันง่าย คุณจะเก็บเป็นเงินฝากก็ได้ หรือจะตัดลงทุนก็ได้ เดี๋ยวนี้มี ดี ซี เอ Dollar Cost Average แทบทุกอย่างแล้วนะครับ ตัดลงกองทุนได้ ตัดซื้อหุ้นได้ ตัดซื้อทองได้ทำทำอะไรก็ได้หมดเลยครับ คุณสามารถตั้งเวลาได้ ซึ่งผมแนะนำให้ตั้ง เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้ระบบ manual คือเราทำเองแบบนี้มันมีโอกาสสูงมากครับที่โอเค ฟังคลิปนี้จบ เดือน สอง เดือนแรกมีกำลังใจ มีพลังใจ motivation มาเต็มทำได้ แต่เดือนที่ สาม เดือนที่ สี่ เดือนที่ ห้า มันอาจจะมีบางเรื่องที่แบบ โอ้งานยุ่งลืม หรือโอ้เหนื่อย โอ้เครียดอะไรเงี้ย อะไรก็ตามมันเกิดขึ้นได้เสมอเรื่องราวในชีวิตมันเยอะอยู่แล้วฮะ และพอมันเกิดขึ้นมันอาจจะทำให้เราไม่ได้เก็บเงินตามที่ตั้งใจไว้ก็ได้ ดังนั้นอย่าไปเชื่อใจตัวเองให้มากนะครับ เอาระบบเข้ามาจับ เอาระบบ system พวกนี้เข้ามาทำให้แผนการของเรามันเป็นไปอย่าง smooth และต่อเนื่องเรื่อยๆ อย่างส่วนตัวผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ผมตัดเก็บออมอัตโนมัติเหมือนกันทุกเดือนนะครับทำมาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งโอเค มันทำให้เราสามารถทำได้ต่อเนื่องอย่างที่ผมบอกครับ พอมันมีโมเมนตัมมันทำได้เรื่อยปุ๊บเรารู้สึก เออเรา happy อ่ะเราไม่ต้องมานั่งยุ่งว่าโอ๊ยเดือนนี้เก็บหรือยังเนี่ยไม่ เอาระบบมาเก็บให้เราเลยอย่างเงี้ยครับเก็บได้แน่นอน และอย่างที่บอกไปนะครับว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินของเราในอนาคตให้คิดแบบนี้นะครับ มันเป็นชื่อบัญชีเราก็จริง แต่เราในวันนี้ไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับเงินก้อนนั้น ผมก็คิดแบบนี้เสมอนะครับ เราต้องไม่ยุ่งกับมันเพื่อปล่อยให้มันทำงานให้มันสะสมให้มันทบใช้ compound interest หรือดอกเบี้ยทบต้นทำให้เงินมันต่อเงินไปเรื่อยๆ อย่าไปยุ่งกับมันนะครับอันนี้กติกาเลยนะ และข้อสุดท้ายครับคือปรับเพิ่มเมื่อมีโอกาสนะครับ แน่นอนวันหนึ่งที่เงินเดือนเรามากขึ้น เราก็ควรจะปรับสัดส่วนการออมให้มากตามไปด้วย ผมชอบใช้คำว่าสัดส่วนการออมต่อรายได้ เช่น ถ้ารายได้เรา ร้อยหนึ่งเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สิบ บาท ถูกต้องไหมครับ แต่พอรายได้เรามากขึ้นแล้วเราอาจจะเก็บเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ผมว่าเนี้ยมันก็มันก็ดีนะ มันก็ดีนะครับ เพราะมันจะช่วยทำให้คุณถึงเป้าได้เร็วขึ้น ไม่ว่าเป้าของคุณคืออะไรก็ตามนะครับ ก็สุดท้ายแล้วผมว่าการออมมันมี magic อย่างหนึ่งคือมันใช้เวลา ใช้เวลาใช้ความอดทน ฟังวันนี้จบไม่ได้หมายความว่าเก็บไปปีหนึ่งแล้วคุณจะมีความมั่งคั่งได้เลยนะฮะไม่ใช่ เกมนี้เกมยาวครับ อย่าไปคาดหวังว่ามันจะจบภายในปี สอง ปีนะฮะผมไม่อยากให้คิดแบบนั้น เพราะว่าถ้าคิดแบบนั้นคุณจะรู้คุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่มันช้า คุณจะท้อคุณจะหมดไฟ และคุณอาจจะไปหาเส้นทางอะไรที่มันแบบแปลกๆ เรียกว่าเข้าเข้าสู่ด้านมืดนะครับ ไปหาวิธีที่มันเสี่ยงๆแปลกๆ เพื่อที่จะทำให้มันไปถึงเร็ว ซึ่งโอกาสที่มันจะไปถึงได้มันมีครับ แต่มันน้อย โอกาสเจ็บตัวมันมากกว่านะครับ ดังนั้นผมว่าทางตรงอาจจะเป็นทางลัดที่สั้นที่สุดแล้วก็ได้ ถ้าเราเดินแบบตั้งใจเดินอย่างมีทิศทาง และรู้ว่าเรากำลังจะไปไหนทำมันต่อเนื่องเรื่อยๆ อย่างเป็นระบบ ผมเชื่อมากๆว่ามันไม่ได้เสียเวลาขนาดนั้นหรอกครับ ยอมอดทนสัก สิบ ปี สิบห้า ปีเพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่าในอนาคต ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้ สิบ สิบห้า ปีที่เราเก็บออมมันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะไม่มีความสุขนะครับ ทุกวันนี้ชีวิตผมมีความสุขดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากอะไรขนาดนั้นเลย แต่เราก็ได้เก็บเพื่อตัวเองด้วย ถูกไหมครับ ผมว่าไอ้พวกนี้ทั้งหมดที่เราคุยมามันคือ mindset มากกว่าว่า เออ คุณนิยามความสุขในชีวิตว่าอะไร ถ้านิยามความสุขของเราคือการใช้เงินเต็มที่เลย เราก็ต้องรับผลลัพธ์ที่มันจะตามมาด้วยนะ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นผมว่าการมีชีวิตที่ balance กำลังดีเนาะ ได้เงินมาก็ใช้บ้าง เก็บบ้างบางส่วน ใช้ชีวิตประมาณนึงให้มีความสุข แล้วก็ค่อยๆเติบโตไปโดยที่เราไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองในอนาคตเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นแนวทางชีวิตที่ผมอยากจะลองแชร์บอกทุกคนกันนะครับ ผมว่าเรามีความสุขได้โดยไม่ต้องใช้เงินทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ต้องเก็บเงินทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่ามากลางๆเนี่ยกำลังดี เก็บบ้างใช้บ้าง มีความสุข enjoy life นะครับ แต่สุดท้ายการเก็บให้ตัวเองก่อน ผมยังก็ยังแนะนำว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรต้องทำ Pay yourself first นะครับ ก็หวังมากๆว่าทุกคนจะชอบพอดแคสต์ตอนนี้ แล้ววันนี้มีใครเก็บให้ตัวเองก่อนแล้วบ้าง พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ อยากรู้ว่าทุกคนใช้วิธีนี้กันเยอะแล้วหรือยัง แต่ผมเชื่อว่าเยอะแหละนะครับ เพราะคนที่ฟังผมมาหลาย อี พี ก็ผมพูดเรื่องนี้มาบ่อยมาก ถ้าไม่ทำลองไปทำกันนะครับ ว่าการมีเงินเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรามั่นคงขึ้นได้จริงๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเดินทางสู่ชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะครับ สวัสดีครับ